สำนักแห่งพญายมพิบาลวันนั้นแลในเมื่อพญายมราชหันแล้ว ยังเต้าตนแก้วเทพมาลัยก็พาสาไหลแจ้งจอดสลาดรู้รอดทุกอันอันว่าปันเตข้าไว้เจ้าตนบุญมากเจ้ากูลูกจากเขตประเทศใดมา นั่นจาติปากา โต มหาเตนเทพมาลัยก็ขานกำไปเร็วรีบว่าเราลูกจากทวีปจมปูเมืองคนมามีกำผาตนามักไข่โพดฝูงมวลสัตว์อันต้องตุกโทษอยู่ในอบายแต่ดีลี ยมราชาอาหาพญายมราชก็จิงยกนิ้ววาดวันตาว่าข้าแต่เจ้าโกผู้มีบุญมากจบสลาดรู้รอดอันว่าเจ้าเมืองนอกจุมปู เขายังโดกะตำบุญมีมากรู้ว่าเขากะตำบาปมีหลายอันจาเตสตาอันว่าสัตว์ตั้งหลาย มวลมาเขาละคาบไว้เมืองคนปาเอาตัวตนมาสู่มาอยู่ห้องอบายก็มีหลายเหลือล้นเขาก็ปรารถนา ให้พ้นจากทุกโทษให้เสวยสุขโสดสำราญน้อยบุญสมปานแห่งพระเป็นเจ้าแด่พ่องเตอ ที่นั่นพระมหาเถรเจ้าเทพมาลัยตนทะลงสินใสสะอาดเจ้าก็ลีลาดไปดูยังหมู่สัตว์นรกอันต้องทุกโทษอยู่หลายโกดหลายแสนเจ้าก็ไปสู่แดนนรกแปดแห่งอันกามวิบากหากตกแต่งเฮอเป็นไปมีต้นว่าวิตาลนีมอใหญ่ โลหะกุมพีใจปอเดียวสุตานรกมีขอบเขตสังคตะนรกเปรตปุ่นกัว ตายแล้วกับเป็นตัวดังเก่าอาเวจีนรกนั้นแล้วสัตว์ล่อนเอาด้วยฟองไฟบางเกิดเป็นไป หลายเยืองโลลุวะนรกเป็นดังเครื่องกงจ้าสัตนรกลักพับแผ่วหลอดวิริยะนรกขอดสุดปลายเจ้าก็บ่ดูได้แต่สาย มีใจมาไข่โพดยังฟงสัตว์นรกเหือพ้นจากตังอบายเจ้าก็กฎหมายสังเกตไว้เว้นแต่โพดบ่ได้ ย้อนว่ากรรมเวรห้าประการยังจักทรมานกรรมวิบากเพราะอนันตริยกรรมหากเป็นนักจักรอไว้ท่า พระอริยเมตไตรจักลงมาตรัสภายโพธเธอพ้นโทษเมื่อไปลนและนาตีนั้นพระมหาเถรเจ้าเทพมาลาย ก็ปีขึ้นไปไวบ่จ้าสู่สำนักยมราชาอา ก็กล่าวว่ามหาราชจนฉลาดเป็นใหญ่ในอาบาย ฝูงสัตว์หลายตุกหมู่ตัวหน้ากู้ยิงใจอันตะลงตุกในอบายยังมีหลายมากล้นเขาบ่ได้พ้นก็คือว่าพวกกระทำเวรห้าประการ ยังจักรอตาพระตนบานบ่เศร้าเกิดพระอริยเมตไตรเจ้าอันจักลงมาโปรดฝูงสัตว์และนายมราชา พญายมราชก็ยอมือขาบวันตาว่าข้าแต่เจ้าตน มีบุญมากตนกรุณา โปรดฝูงสัตว์โลกสาธุดีๆอันหนึ่งผู้ข้าขอสั่งกรรมเมตตานำไปบอกแก่เจ้าเมืองนอกจุมปู เฮือเขาเร่งรีบกระทำบุญเฮือตานฮักษาศีลภาวนาบานอย่าเฮือขาดอย่าได้ประมาทลาสา อย่าได้ปีกปอกคืนมาที่เก่าอย่าเฮือมาถ้าลงทุกเล่าในอเวจี เขานี่ไกลหลีกเว้นเฮือได้พ้นจาก ตั้งแต่นี่แต่ไปแลนาขอได้พ้นจากต่างเส้นเข้าสู่อบายขอนิมนต์พระเป็นเจ้าจงได้ผายแผ่เอากรรมนี้ไปบอกแก่เจ้าจุมปู อย่าเขาได้กระทำปาณาติบาตอย่าเข้าอำนาจแห่งตัณหามีใจโมหะโลภอำเอาของท่านอย่าเล่นจู้จากผัวเมียตนอย่าจุไล่กำสนสออย่าดื่มน้ำเหล้าหล่ออย่าเมาอย่ากวนเกาดาตีจีพามนะอย่าใจหามด่าป้อตีแม่อย่าได้ตัดไม้สลีมหาโพธิ์อย่ามั่งแก้วโกดและเจดีย์อย่ากะตามไล่แก่ภิกขุภิกขุณี กะตามเฮอเลือดตีนพระเจ้าออกจุงปากันพระกอบเพื่อเป็นหิตาโนหิตาปากันมันพิจารณา จำเริญเมตตาภาวนายังเทวทูตตั้งห้าก็จะเป็นบุญไปแก่กานำไปสู่จันฟ้าและเนรปานขอ นิมนต์ท่านเป็นเจ้าจงนำเอาความนี้ไปบอกแก่ฝูงเจ้าเมืองนอกจุมปูรีบเตอเทโลอันว่ามหาเถรเจ้า เทปะมาลัยตนองอาจได้ยินคำสั่งพญายมราชราชาก็รีบเสด็จมาด้วยลวงอากาศก็มาถึงอาวาสวิหารตน ถึงในวันลุนมาลอดลุงเจ้าแจ้งจอดมาถึงเจ้าก็มาเถอเอายังวีและบาทนุ่งห่มผ้าย้อมฝาดถ้าลงผ้าคาดปริมณฑลแล้วก็เอาตนเสด็จหนไปสู่ยังบ้านโปดจาคาม อันเป็นที่เคยเอาเข้าเป็นที่บาทในอาวาสเกหาที่นั่นแลมนุสาอันว่าคนต่างหลาย ในบ้านที่นั้นเขาก็เป่าต้านตักเตือนกันว่าดุลายิงใจตั้งหลายเฮยบัดนี้ท่านมหาเถรเจ้าท่านก็เข้ามามีเมตตาจุงปากันหาสั่งมาใส่บาตรผู้คนคนขออาราธนานิมนต์ไว้ก่อนเพื่อบอกเฮอผู้ข้าตั้งหลายย่อนตั้งตานยิงใจลูกหลานเจ้าบ้านเขาก็ออกปากต้านนิมนต์เขาก็ย่อยง ย่อยงเข้าใส่บาตรอยู่ในหัตถบาตรตามวินัยกองแล้วผู้จบทะลองฉลาดก็มาเวนเข้าเป็นที่บาทแล้วก็ปากันโดติสะหยาดน้ำหมายตานก็มี วันนั้นแหละนา นี้ติตาขีญาอันเก่าแก่ไขยังมหาเถรเทพมาลัยจะโดก็มาบังคมสมเร็จเสด็จแล้วเต่านี้ก่อนแล
นะโมตัสสะภะ
คะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
กุศลธรรมา
อกุศลธรรมาอัพยากตาธรรมาสุขายเวทนายสัมปยุตตาธรรมาทุกขายเวทนายสัมปยุตตาธรรมาอทุกขมสุขายเวทนายสัมปยุตตาธรรมาวิปากาธรรมาวิปากาธรรมะธรรมาเนววิปากานาวิปากาธรรมะธรรมาอุปาทินุปาทานิยธรรมาอนุปาทินุปาทานิย ธรรมาอนุปาทินานุปาทานิยาธรรมาสังกิเลตสังกิเลสิกาธรรมาสังกิเลตสังกิเลสิกาธรรมาสังกิเลตสังกิเลสิกาธรรมาสวิตกสวิจาราธรรมาอวิตกวิจารามัตตาธรรมาอวิตกวิจาราธรรมาปิติสหคตาธรรมาสุขสหคตาธรรมาอุเบกขาสหคตาธรรมาทัสเนนะปหาตปะธรรมาภาวนายปหาตปะธรรมาเนวทัสเนนะนะภาวนายปหาตปะธรรมาทัสเนนะปหาตปะหิตุกาธรรมาภาวนายปหาตปะหิตุกาธรรมาเนวทัสเนนะนะภาวนายปหาตปะหิตุกาธรรมาอัจจยคามิโนธรรมาอปัจจยคามิโนธรรมาเนวจยคามิโนนะปัจจยคามิโนธรรมาเสขาธรรมาอาเสขาธรรมาเนวเสขานาเสขาธรรมาปริตาธรรมามหคตาธรรมาอัปปมานาธรรมาปริตาธรรมานาธรรมามหคตารมนาธรรมาอัปปมานา รมนาธรรมาหินาธรรมามัชฌิมาธรรมาปณิตาธรรมามิชตานิยตาธรรมาสัมมาตานิยตาธรรมาอนิยตาธรรมามัคคารมนาธรรมามัคคาเหตุกาธรรมามัคคาธิปติโนธรรมาอุปนาธรรมาอนุปนาธรรมาอุปาทิโนธรรมาอติตาธรรมาอนาคตาธรรมาปัจจุปันนาธรรมาอติตารมนาธรรมาอนาคตารมนาธรรมาปัจจุปันนารมนาธรรมาอัจฉตาธรรมาปหิตาธรรมาอัจฉตาปหิตาธรรมาอัจฉตารมนาธรรมาปหิตาสนะสัพปติกาธรรมาอนิทัสนะสัพปติกาธรรมาอนิทัสนะสัพปติกาธรรมา
ปัจจโย
อารัมมณปัจจโยอธิปติปัจจโยอนันตรปัจจโยสมานันตรปัจจโยสหชตปัจจโยอัญญมัญญปัจจโยนิสยปัจจโยอุปนิสยปัจจโยปุเรชตปัจจโยปัจฉชตปัจจโยอเสวนาปัจจโยกัมมปัจจโยวิภากปัจจโยอาหารปัจจโยอินทรียปัจจโยชนะปัจจโยมัคคปัจจโยสัมปยุตตปัจจโยวิปยุตตปัจจโยอธิปัจจโยนัตถิปัจจโยวิคตปัจจโยอวิคตปัจจโย สาสนะ